สวัสดีครับผม Art Imagine นะครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นวันแม่เนาะวันที่ 12 พอดี ก็ ซื้อทีวีเป็นของขวัญให้ที่บ้านนะครับ อันนี้เป็น ขนาด 65 นิ้ว เพราะว่าทีวีเก่ามันก็เป็นจอแบบนี้นะครับ มันโดนน้ำท่วมไปแล้วนะรอบนึงน้ำท่วมถึงเนี่ย แต่ว่ายังกลับมาใช้ได้อยู่เลยนะครับ แต่ทีนี้มันเริ่มที่จะ ภาพมันจะไม่คมชัดแล้ว ก็เลยอยากให้คนที่บ้านนะครับดูชัดๆกัน อันนี้ ราคาซื้อตามแคมเปญของ Lazada ค่อนข้างถูกมากนะครับอันนี้ได้ประมาณ 10,000 เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องกันเลยนะครับ ก็ อันนี้ประกอบฐานประกอบสายเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อ ชุด กล่องทีวีนะครับแล้วก็เดี๋ยวทดลองดูว่า ภาพเสียงเป็นยังไงเนาะนะครับคลิปนี้อาจจะ ยาวหน่อยหรือว่าอาจจะ ไม่สมบูรณ์บ้างเดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวพยายามจะตัดต่อให้มันดีที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันต่อเลย นี่เอาเป็นว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ติดตั้งค่อนข้างยากนิดนึงมันต้องรออัปเดต รอดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆด้วยนะครับก็ ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับ ก็จะมีความคมชัดกว่าเครื่องเดิมเลยทีเดียวนะเครื่องเดิมมัน ไม่ค่อยชัดแบบนี้นะครับก็โอเค ทดสอบเรียบร้อยถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปที่ของขวัญวันแม่นะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้กลับบ้านหรือว่าใครที่ยังทำงานไม่ได้หยุดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นกำลังใจให้เนาะนะครับก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับขอให้ถึงฝั่งฝันอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Art Imagine Production